อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ รายการเพื่อสันติชนเสนอเรื่องปาฏิหาริย์นบีลูตอะลัยฮิสสลามในอัลกุรอาน นบีลูตอะลัยฮิสสลามเป็นลูกพี่ชายของนบีอิบราฮิมบิดาของลูตเสียชีวิตตั้งแต่ท่านยังเล็กนบีอิบราฮิมจึงเลี้ยงดูท่านมา ลูตเป็นผู้ศรัทธาต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและได้ร่วมเดินทางไปกับนบีอิบราฮิมทุกหนทุกแห่ง เพื่อตักเตือนผู้คนให้รู้จักพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าเป็นพระเจ้าที่แท้จริงที่พวกเขาจะต้องเคารพสักการะและเชื่อฟังนบีลูตมีอายุห้าร้อยห้าสิบปี อัลกุรอานสุเราะห์อัลอังกะบูตบทที่ยี่สิบเก้าอายะห์ที่ยี่สิบหกความว่า ดังนั้นลูต ลูตเป็นลูกชายของพี่ชายนบีอิบราฮิม ได้ศรัทธาต่อเขาและเขานบีอิบราฮิมกล่าวว่า แท้จริงฉันอพยพไปหาพระเจ้าของฉันนบีอิบราฮิมได้อพยพจากอิรักไปยังปาเลสไตน์และชาม โดยหวังที่จะไปเผยแผ่ศาสนาที่นั่นแท้จริงพระองค์คือผู้ทรงอำนาจผู้ทรงปรีชาญาณ สุเราะห์อัลอัมบิยะห์บทที่ยี่สิบเอ็ดอายะห์ที่เจ็ดสิบเอ็ดความว่า และเราได้ให้เขานบีอิบราฮิมและลูต หลานชายที่เป็นลูกของพี่ชาย รอดพ้นไปสู่แผ่นดิน เราได้ให้มีความจำเริญอุดมสมบูรณ์ในแผ่นดินนั้นแก่บรรดาชาติต่างๆทั้งสองท่านอพยพออกจากอิรักไปสู่ดินแดนแห่งประเทศชามซึ่งมีความจำเริญและอุดมสมบูรณ์มีแม่น้ำหลายสายและมีต้นไม้มากมาย ต่อมาพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกำหนดให้นบีอิบราฮิมส่งลูตไปตักเตือนผู้คนในเมืองซะดูม อัลกุรอานสุเราะห์อัลอัมบิยะห์บทที่ยี่สิบเอ็ดอายะห์ที่เจ็ดสิบสี่ความว่า และลูตนั้นเราได้ให้การเป็นนบี และวิชาความรู้แก่เขาและเราได้ให้เขารอดพ้นจากหมู่บ้านซะดูม ซึ่งชาวบ้านได้กระทำความชั่ว การเสพสังวาสกับเพศเดียวกันทางทวาร และการปล้นสะดม แท้จริงพวกเขาเป็นหมู่ชนที่ชั่วช้าและฝ่าฝืน ที่เมืองสะดูมผู้คนส่วนใหญ่ประกอบความเลวทรามต่ำช้าต่างๆเช่น การดักปล้นผู้คนบนเส้นทางสัญจร หรือพลัดหลงมาในเมืองการมีความสัมพันธ์ทางเพศในหมู่ผู้ชายด้วยกันเอง ซึ่งเป็นความชั่วที่ไม่เคยมีชนชาติใดในโลกเคยกระทำมาก่อนนบีลูตได้พยายามตักเตือนผู้คนเหล่านั้นให้เกรงกลัวพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเลิกกระทำความชั่วช้าลามกเหล่านั้นเสียเพราะมันจะทำมันจะนำมาซึ่งความหายนะสู่พวกเขาเอง ผู้ชายชาวเมืองสะดูมชอบสมสู่ผู้ชายกับผู้ชาย อัลกุรอานสุเราะห์อัลอังกะบูตบทที่ยี่สิบเก้าอายะห์ที่ยี่สิบแปดความว่า และจงรำลึกถึงลูตเมื่อเขากล่าวแก่หมู่ชนของเขาว่า แท้จริงพวกท่านได้กระทำการลามก ซึ่งไม่มีผู้ใดในหมู่มวลชนกระทำมาก่อนพวกท่านเลย อายะห์ที่ยี่สิบเก้าความว่าแท้จริงพวกท่านสมสู่พวกผู้ชาย คือสมสู่พวกผู้ชายด้วยกันทางทวาร และปล้นสะดมบนทางหลวง กะนั้นหรือ และกระทำอนาจารในชุมชนของพวกท่าน ทำอนาจารอย่างเปิดเผยในชุมนุมอย่างสนุกสนาน แต่คำตอบของหมู่ชนของเขาไม่ใช่อื่นใดนอกจากกล่าวว่า จงนำการลงโทษของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามาให้แก่พวกเราสิ เป็นการกล่าวเยาะเย้ยและท้าทายนบีลูต หากท่านอยู่ในหมู่ผู้สัตย์จริง สุเราะห์อัลอาราฟบทที่เจ็ดอายะห์ที่แปดสิบความว่า และจงรำลึกถึงนบีลูตขณะที่เขาได้กล่าวแก่ประชาชาติของเขาว่า ท่านทั้งหลายจะประกอบสิ่งชั่วช้าน่ารังเกียจซึ่งไม่มีคนใดในหมู่ประชาชาติทั้งหลายได้ทำมันมาก่อนพวกท่านกันนั้นหรือ อายะห์ที่แปดสิบเอ็ดความว่า แท้จริงพวกท่านจะสมสู่เพศชายด้วยตัณหาราคะอื่นจากเพศหญิง กล่าวคือมีตัณหาราคะในเพศชายมากกว่าในเพศหญิง ยิ่งกว่านั้นพวกท่านยังเป็นพวกที่ละเมิดขอบเขตด้วย ชาวเมืองสะดูมไม่เชื่อฟังนบีลูตสุเราะห์อัลอาราฟบทที่เจ็ดอายะห์ที่แปดสิบสองความว่าและคำตอบแห่งประชาชาติของเขานั้นไม่ปรากฏเป็นอื่นนอกจากที่พวกเขากล่าวว่าท่านทั้งหลายจงขับไล่พวกเขาหมายถึงท่านนบีลูตและผู้ที่ศรัทธาต่อท่าน ออกไปจากเมืองของท่านเสียแท้จริงพวกเขาเป็นพวกที่บริสุทธิ์เป็นถ้อยคำเย้ยหยันจากพวกเขามิใช่เป็นถ้อยคำชมเชยหรือยอมรับในความจริงจนกระทั่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ส่งมาลาอิกะฮ์มาบอกแก่นบีอิบราฮิมว่า พระองค์จะทรงทำลายชาวเมืองลูตให้พินาศนบีอิบราฮิมจึงขอร้องไว้เพราะท่านรู้ว่านบีลูตอาศัยอยู่ที่นั่นแต่มาลาอิกะฮ์ได้สัญญาว่าจะให้ความคุ้มครองแก่นบีลูตและผู้คนที่เชื่อฟังท่านนบีอิบราฮิมประวิงการลงโทษกลุ่มชนชาวลูตไปก่อน อัลกุรอานสุเราะห์ฮูดบทที่สิบเอ็ดอายะห์ที่เจ็ดสิบสี่ความว่า ครั้นเมื่อความตระหนักได้คลาย ไปจากนบีอิบราฮิมแล้วและข่าวดีได้มายังเขาข่าวดีในการที่จะได้มีลูกเขาก็โต้เถียงเราในเรื่องของกลุ่มชนลูตเขาได้โต้เถียงมาลาอิกะฮ์ ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเกี่ยวกับเรื่องการลงโทษให้กลุ่มชนลูตประสบกับความหายนะ ความมุ่งหมายในการโต้เถียงของนบีอิบราฮิมก็คือให้ประวิงการลงโทษออกไปอีกระยะหนึ่งหวังว่าพวกเหล่านั้นจะกลับเนื้อกลับตัวและศรัทธาในเวลาต่อมา บรรดานักตัฟซีรกล่าวว่าเมื่อมาลาอิกะฮ์กล่าวแก่นบีอิบราฮิมว่าแท้จริงเราจะทำลายกลุ่มชนของหมู่บ้านนี้เขานบีอิบราฮิมกล่าวว่าพวกท่านไม่เห็นดอกหรือว่าหากในหมู่บ้านนั้นมีมุสลิมห้าสิบคนพวกท่านจะทำลายพวกเขาหรือไม่พวกเขามาลาอิกะฮ์กล่าวว่าไม่ เขานบีอิบราฮิมกล่าวอีกว่าถ้าสี่สิบคนเล่า พวกเขากล่าวว่าไม่นบีอิบราฮิมกล่าวถามลดจำนวนลงไปเรื่อยๆจนกระทั่งกล่าวว่า พวกท่านมิเห็นดอกหรือว่าหากในหมู่นั้นมีมุสลิมเพียงคนเดียวพวกท่านจะทำลายพวกเขาหรือไม่พวกเขากล่าวว่าไม่นบีอิบราฮิมได้กล่าวแก่บรรดามาลาอิกะฮ์อีกว่าแท้จริงในหมู่บ้านนั้นมีลูตอาศัยอยู่พวกเขากล่าวว่าพวกพวกเรารู้ว่ามีใครอยู่ในนั้นบ้างแท้จริงเราจะช่วยเขาและครอบครัวของเขาให้รอดพ้นนอกจากภรรยาของเขาซึ่งนางปรากฏอยู่ในหมู่ชนเพื่อรับการลงโทษ อายะที่เจ็ดสิบห้าความว่า แท้จริงนบีอิบราฮิมนั้นเป็นผู้อดทนขันติจิตใจอ่อนโยนหัวหน้า หันหันหน้าเข้าหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเสมอด้วยความจงรักภักดีต่อพระองค์อายะที่เจ็ดสิบหกความว่าโอ้ อิบราฮิมเอ๋ยจงผินหลังจากเรื่องนี้เถิดคือมาลาอิกะฮ์ได้กล่าวว่าโอ้อิบราฮิมเอ๋ยจงระงับการโต้เถียงในเรื่องของกลุ่มชนลูตเถิดเพราะลิขิตได้กำหนดมาแล้วถึงการลงโทษพวกเขา แท้จริงพระบัญชาของพระเจ้าของเจ้าได้มาถึงแล้วและแท้จริงพวกเขานั้นการลงโทษที่ไม่เปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่นจะมายังพวกเขาอย่างแน่นอน มาลาอิกะฮ์บอกให้นบีลูตออกจากบ้านโดยไม่ให้เหลียวหลังมอง อัลกุรอานบอกให้เรารู้ว่ามาลาอิกะฮ์ได้ปรากฏกายมาในรูปของชาวชายหนุ่มรูปงาม ไปเยือนนบีลูตที่เมืองสะดูม เมื่อชาวเมืองเห็นคนแปลกหน้ามาหานบีลูตคนพวกนี้ก็วิ่งกรูกันมาหานบีลูตเพื่อขอตัวแขกผู้มาเยือนไปหาความสำราญพฤติกรรมชั่วช้าดังกล่าวของชาวเมืองสะดูม ทำให้นบีลูตรู้สึกอับอายขายหน้าเป็นอย่างมาก สุเราะห์ฮูดบทที่สิบเอ็ดอายะที่เจ็ดสิบเจ็ดความว่า และเมื่อบรรดาทูตของเรามาลาอิกะฮ์ได้มายังลูตเขาเป็นทุกข์ต่อพวกเขาและหนักใจในพวกเขาและกล่าวว่านี่เป็นวันอันชั่วร้ายที่สุด อายะที่เจ็ดสิบแปดความว่า และกลุ่มชนของเขานบีลูตได้มาหาเขาพวกเขารีบร้อนมายังเขาและก่อนหน้านั้นพวกเขาเคยทำความชั่วก่อนหน้านั้นพวกเขาเคยสมสู่กับพวกผู้ชายด้วยกันและกระทำสิ่งที่น่า รังเกียจ อันอันกุตตูบีกล่าวว่าสาเหตุของการรีบร้อนมาหาลูตก็เพราะว่าภรรยาของลูตได้ไปแจ้งแก่พวกเขาเหล่านั้นว่า นบีลูตมีแขกที่เป็นเด็กหนุ่มหลายคน ฉันไม่เคยเห็นความงามงามของแขกหนุ่มมาก่อนเลย พวกเขาจึงรีบร้อนไปหานบีลูตอย่างปราศจากความกระดากอายเขากล่าวว่า กลุ่มชนของฉันเอ๋ยนี่คือลูกสาวของฉันดังนั้น บริสุทธิ์สำหรับพวกท่าน ดังนั้นพวกท่านจงยำเกรงพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเถิด และอย่าทำให้ฉันขายหน้าต่อแขกของฉันเลย ไม่มีคนที่มีสติสัมปชัญญะในหมู่พวกท่านบ้างหรือ อายะที่เจ็ดสิบเก้าความว่า พวกเขากล่าวว่าโดยแน่นอนท่านรู้ดีว่าเราไม่มีสิทธิ์ในลูกสาวของท่านและแท้จริงท่านก็รู้ดีถึงสิ่งที่เราปรารถนาท่านรู้ดีถึงสิ่งที่พวกเราต้องการ คือการสมสู่เพศชายโดยเปิดเผยเป็นเจตนาอันชั่วช้าของพวกเขา อายะที่แปดสิบความว่า เขานบีลูตกล่าวว่า หากว่าฉันมีกำลังปราบพวกท่านหรือฉันหันไปพึ่งพักพิงอันแข็งแกร่งหากฉันมีกำลังฉันจะปราบพวกท่านหรือ ไม่ฉันก็จะหันไปพึ่งญาติพี่น้องหรือผู้ให้การสนับสนุนผู้ช่วยเหลือปราบปรามพวกท่าน ในที่สุดแขกของนบีลูตก็บอกความจริงให้ท่านทราบว่า พวกเขาคือมาลาอิกะฮ์ที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่งมาลงโทษคนพวกนี้และขณะนี้ถึงเวลาแล้วมาลาอิกะฮ์ได้บอกนบีลูตให้พาครอบครัวและคนที่เชื่อฟังท่าน ออกจากเมืองในตอนกลางคืนพร้อมกับสำทับว่าเมื่อออกนอกเมืองไปแล้วอย่าให้ใครหันหลังกลับไปมองที่เมืองอีก อายะที่แปดสิบเอ็ดความว่า พวกเขามาลาอิกะฮ์กล่าวว่า โอ้ลูตเอ๋ยพวกเราเป็นทูตของพระเจ้าของท่านเราถูกส่งมาเพื่อทำลายพวกเขา และพวกเขาจะทำร้ายและก่อความเสียหายให้แก่ท่านไม่ได้ ดังนั้นท่านจงเดินทางไปในเวลากลางคืนพร้อมกับครอบครัวของท่านและคนใดในหมู่พวกท่านอย่าได้เหลียวหลังมองเว้นแต่ภรรยาของท่าน อัลกุรตูบีกล่าวว่า ภรรยาของลูตเมื่อได้ยินเสียงเกิกก้องของการลงโทษ นานางได้เหลียวหลังไปดูหมู่บ้านของพวกนางทันใดนั้นก้อนหินก็ถล่มลงมาฆ่านางตายทันที แท้จริง จะประสบแก่นางเช่นเดียวกับที่ได้ประสบแก่พวกเขาแท้จริงสัญญาของพวกเขาคือเวลาเช้าเวลาเช้านั้นใกล้เข้ามาแล้วมิใช่หรือ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงพลิกเมืองสะดูมและให้หินแกร่งหล่น มาเหมือนฝนนบีลูตได้พาครอบครัวและคนที่เชื่อฟังท่านออกจากเมืองสะดูมตามคำแนะนำของมาลาอิกะฮ์ยกเว้นภรรยาของท่านซึ่งไม่ยอมเชื่อฟังหลังจากที่ออกพ้นเมืองไปแล้วในตอนรุ่งอรุณก็ เกิดเสียงกัมปนาทกึกก้องในเมือง อันเนื่องมาจากการที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงพลิกเมืองทั้งเมืองลง แล้วก็ได้ส่งแผ่นหินร้อนกระหน่ำซ้ำลงมาอีกทีหนึ่ง จนกระทั่งทั้งเมืองถูกกลบอยู่ภายใต้แผ่นดิน สุเราะห์อัลฮิจญ์ บทที่สิบห้าอายะที่เจ็ดสิบสี่ความว่า แล้วเราได้พลิกกลับส่วนบนของมันเป็นส่วนล่างคือพลิกแผ่นดิน และก็ได้ให้หินจากนรกหล่นลงมาทับพวกเขา สุเราะห์ฮุดบทที่สิบเอ็ดอายะที่แปดสิบสองความว่า ดังนั้น เมื่อพระบัญชาของเราได้มาถึง เมื่อเวลาการลงโทษของเรามาถึง เราได้ทำให้ข้างบนของมันเป็นข้างล่างเราได้พลิกหมู่บ้านให้ข้างบนกลับไปอยู่ข้างล่าง แล้วก็เราได้ให้ก้อนหินแกร่งหล่นพลูลงมาเราได้ส่งก้อนหินแข็งแกร่งลุกเป็นไฟ ประโยคนี้ใช้ เป็นคำเปรียบเทียบ เหมือนกับฝนตกลงมา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงพลิกแผ่นดินจนกลายเป็นทะเลสาบเดดซีในทุกวันนี้ อายะที่แปดสิบสามความว่า ถูกตาตรึงหมาเครื่องหมายไว้ณที่พระเจ้าของท่านและมันคือหมู่บ้านที่ถูกทำลายนี้ไม่ไกลไปจากพวกท่าน พวกปฏิเสธชาวกุเรชเพราะพวกเขาได้เดินทางผ่านไปมาอยู่เสมอพวกเขาไม่ตรึกตรองดูบ้างดอกหรือ นักตัฟซีรกล่าวว่าสถานที่นั้นได้กลายเป็นทะเลที่มีน้ำเค็มจัดเป็นที่รู้จักกันว่าทะเลสาบมรณะหรือเดดซี ซึ่งอยู่ในประเทศจอร์แดน ในปัจจุบันนี้ ไม่ไกลไปจากบรรดาผู้ อาธรรม สุเราะห์อัลอาราฟบทที่เจ็ดอายะที่แปดสิบสาม ความว่าและเราพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ช่วยเขาและครอบครัวของเขาให้รอดพ้นนอกจากภรรยาของเขาเท่านั้น ซึ่งนางปรากฏอยู่ในหมู่ผู้ที่คงอยู่คือนางไม่ได้ร่วมอพยพไปกับท่านนบีลูตอายะที่แปดสิบสี่ความว่าและเราได้ให้ฝนหมายถึงฝนที่เป็นเม็ดตกลงมาบนพวกเจ้าแล้วนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจงดูเถิดว่าผลสุดท้ายของบรรดาผู้กระทำนั้นเป็นอย่างไร เมืองสะดูมในปัจจุบันเป็นทะเลสาบมรณะเดดซี อยู่ติดกับชายแดน ประเทศจอร์แดนและประเทศอิสราเอลเป็นทะเลสาบน้ำเค็มที่มีความเค็มจัดมากที่สุดเค็มจนคนไม่จมน้ำเป็นทะเลที่เกิดจากการลงโทษของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ผู้ชายร่วมเพศกับผู้ชายด้วยกันวะบิลลาฮิตอฟิกวันฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์